สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ แปดถ้วย Temperance นะคะ สองไม้เท้า แซง King of Pentacles เป็นพลังงานที่สวยงามมากนะคะ ห้าไม้เท้า Ace of Pentacles นะคะ Tower World แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่อัศวินไม้เท้านะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะได้เจอหนทางใหม่ๆในชีวิตนะ หรือเจอลู่ทางในเรื่องของการทำงาน การทำมาหากินที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ได้ออกจากสิ่งเดิมๆ เราก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีมากขึ้น บางท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะคะ ทำธุรกิจใหม่ๆนะ มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นทำ มันกำลังจะส่งผลดีนะ เป็นสัญญาณข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ทำให้คุณมีกำลังใจมีแรงฮึดสู้มากยิ่งขึ้นนะคะ การลงมือทำนะ การพยายามมันกำลังจะส่งผลดี สิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะ มันไม่เสียเปล่านะ กำลังจะนำมาซึ่งความสำเร็จ แล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่า เราอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆ อย่างเช่น ถ้าเรื่องของการทำงานนะคะ อย่ายึดติดกับอาชีพเดียวนะ เราควรที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆนะ มองหาลู่ทางในเรื่องของการทำอาชีพใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าอาชีพหลักเราเกิดมีปัญหา เราก็ยังมีรายได้สำรองนะ มีอาชีพสำรองอ่าที่รองรับอยู่นะคะ ชีวิตจะได้ไม่ลำบาก เหมือนกับว่าเราก็ต้อง มีความรอบคอบในการใช้ชีวิตให้มากนะมีดวงของการได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีหรือคุณกำลังจะก้าวข้ามความยากลำบากในช่วงเวลานี้ไปได้เราก็จะได้เจอหนทางชีวิตที่เหมาะสมกับคุณอาจจะเป็นทางที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะเหมือนคุณได้เจอทางที่ใช่นะเจออาชีพที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังเจอสิ่งที่คุณแสวงหานะเจอสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะก็พยายามปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราลองเปิดใจทำในสิ่งที่ยากขึ้นท้าทายขึ้นนะก็จะทำให้คุณมีทางเลือกที่ดีเข้ามาในชีวิตมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอนะคะมีไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลงนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่เปลี่ยนไปนะได้ทำงานที่ที่มันจะส่งผลดีในเรื่องของความก้าวหน้าแล้วก็ความสำเร็จนะคะมีงานที่ท้าทายความสามารถก็อย่าได้กลัวนะจงถือว่ามันคือโอกาสที่จะทำให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถนะคะนะมีดวงของการเปลี่ยนงานหรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่ที่มันเหมาะสมมากขึ้นหรือจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะโยกย้ายเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นนะย้ายไปอยู่ที่ใกล้ๆกับงานนะคะนะย้ายไปอยู่กับคนรักไปอยู่กับญาตินะไปอยู่กับครอบครัวนะก็มีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่มันจะส่งผลดีสุขสบายขึ้นแล้วก็ส่งผลดีในเรื่องของการเดินทางด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องปรับตัวก็ได้นะถ้าเราไม่ปรับตัวเราอาจจะพลาดโอกาสที่ดีไปนะคะมีดวงของการได้ขยับขยายนะหรือการเจริญเติบโตก้าวหน้าในทางที่ดีมากขึ้นสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะก็อาจจะมีการวางแผนขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โตขึ้นขยายฐานลูกค้านะคะให้กว้างขึ้นนะอาจจะกำลัง เตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่สินค้าใหม่อยู่ก็ได้นะคะนะการจะขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โตขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะอย่าใจร้อนอย่าไปทุ่มอะไรที่มันเกินตัวทำอะไรที่มันใหญ่เกินกำลังทรัพย์ของเรามิฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาได้อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินหรือเราอาจจะบริหารไม่ไหวก็ได้นะคะนะเอาแบบทำแต่พอตัวค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อยนะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆแต่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะนะมีดวงของการได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีมากๆอ่าแล้วก็มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งอยู่เหนือศัตรูด้วยนะคะหากชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้ฝ่าฟันนะการชิงดีชิงเด่นก็จะส่งผลดี คุณจะได้รับชัยชนะนะได้รับการยอมรับนะคะมีความเก่งมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นนะยิ่งถ้าใครทำอาชีพเป็นนักกีฬานะคะที่ต้องแข่งขันนะก็มีดวงที่จะเป็นผู้ชนะได้เหรียญรางวัลได้ถ้วยรางวัลนะคะมีชื่อเสียงได้รับ การยอมรับมากยิ่งขึ้นแต่เราก็อย่าเลิงนะยังคงต้องพัฒนาตัวเองต่อไปก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าความสำเร็จมันก็มาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มันคลี่คลายทำให้เรารู้สึกโล่งใจสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัวก็ได้นะคะนะสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่แข็งแรงดีดีขึ้นนะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพใดๆก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงนะคะนะก็มีร่างกายที่แข็งแรงนะสุขภาพจิตใจที่เบิกบานมีความสดใสมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะมีไพ่ King นะ of Pentacle นะคะก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงานหรือได้รับการอนุเคราะห์นะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเราส่งเสริมเรานะคะอาจจะให้โอกาสดีๆทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือเราอาจจะได้รู้จักกับคนที่มีอำนาจมีบารมีนะที่เวลาเรามีปัญหาสามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้ได้นะคะนะมีดวงที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตหรือได้ทำงานใหญ่งานสำคัญที่มันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนมหาศาลกันเลยนะคะอาจจะเป็นงานเมกะโปรเจกต์ก็ได้นะงานใหญ่ที่คุณปรารถนาก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะโอกาสที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงแล้วนะเราก็ต้องทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะมีไพ่ Ace of Pentacles นะคะโอกาสในการสร้างเงินโอกาสที่จะได้เงินนะในในเงินที่คุณปรารถนานะคะหวังเงินอะไรไว้นะก็จะได้เงินที่มันมาจากความทุ่มเทมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณนะคะก็จะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะโชคลาภจากการลงมือทำจากการทำงานโชคลาภจากการเสี่ยงดวงจากการลงทุนนะที่มันจะส่งผลดีแต่ว่าจะลงทุนในสิ่งใดก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะลงทุนในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราไม่เสี่ยงเกินไปนะคะหรืออย่างน้อยๆเราก็มีความชื่นชอบกับสิ่งนั้นก็จะทำให้คุณทำผลงานออกมาดีด้วยนะก็มีดวงที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ การลงทุนหรือการเก็งกำไรอะไรก็ตามที่มันจะสร้างกำไรที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีดวงของการได้ฟื้นฟูนะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเหมือนได้ไป ฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นหรือเราอาจจะไปรับงานช่วงต่อจากคนอื่นก็ได้นะงานที่คนอื่นอาจจะยังทำไม่เสร็จนะคะเป็นโปรเป็นโปรเจกต์งานที่ถูกพักไว้เราก็ไป สานต่อทำให้สำเร็จนะจนทำให้คุณได้รับคำชื่นชมยินดีนะคะหรือการที่เราได้ไป อย่างเช่นถ้าอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะคะซ่อมแซมบ้านให้มีความน่าอยู่หรืออะไรที่มันเสียนะมันเสื่อมสภาพมันชำรุดภายในบ้านของเราเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนนะคะนะก็ต้องทำให้มันมีความสมบูรณ์พร้อมใช้จะได้ไม่เป็นอันตรายกับตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวนะเป็นการได้ฟื้นฟูหรือปรับเปลี่ยนสภาพจากสิ่งที่ไม่ดีทำให้มันดีมากขึ้นหรืออาจจะเป็นการได้ไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะปัญหาที่มันคาราคาซัง ไม่จบไม่สิ้นสักทีเหมือนเราก็ไป ทำปัญหานั้นนะแก้ไขให้มันจบสิ้นไปซะเพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะมีโอกาสได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมากขึ้นแต่ก็ระวังเรื่องของอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันโต้เถียงกันบ้างแต่ก็ขอให้โต้เถียงกันด้วยเหตุและผลนะก็จะทำให้ได้ข้อสรุปนะได้จุดที่มันลงตัวแล้วก็ทำให้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนั้นราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันนะจะมีไฟมีพลังหรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีจากใครสักคนหนึ่งที่อยากจะทำให้คุณเนี่ยสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณก็ได้อาจจะไป เห็นบุคคลตัวอย่างที่เหมือนเป็นไอดอลสำหรับเราอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับเขานะคะ มี passion ในการทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะเป็นการได้สร้างความก้าวหน้าสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณด้วยแล้วก็มีดวงของการเดินทางที่ดีถ้ามีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ไปคว้าชัยชนะนะคะคว้าสิ่งดีๆกลับมางานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษานะงานสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ดีมากๆเฮงปังนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนการขายสินค้านะถ้าเป็นการสร้างตัวตนเนี่ยก็จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะมีผลงานที่โดดเด่น จนมีคนมาจ้างงานเรามากขึ้นนะคะ ถ้าขายสินค้าก็ขายดิบขายดีมีกำไรสินค้าของเราได้รับการยอมรับนะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนเพียบเลยนะคะ ก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ประสบความสำเร็จมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคาดหวังสิ่งใดอยากสำเร็จเรื่องใดมีเกณฑ์ที่จะสมหวัง แต่ก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะ เราอย่าเพียงแต่ฝัน อย่าเพียงแต่คิดอย่างเดียวนะถ้าเราคิดมาดีแล้ว วางแผนมาดีแล้ว ลงมือทำเลยนะคะลุยเลย เพราะว่าความสำเร็จต่างๆ มันต้องใช้ระยะเวลา ถ้าเรายังลังเลนะยังกลับไปกลับมาเกิดความไม่แน่ใจ มันก็ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ พอเวลาผ่านไปเราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นก็ได้ แล้วก็อาจจะมานึกเสียใจภายหลังนะคะ ความสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะใครทำก่อนนะคะ ลงมือทำก่อนก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีด้วยลุยเลยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆนะดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอรักต่างแดนนะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนานะคะ แต่มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะสามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้ หรืออาจจะอายุต่างกันนะคะ อายุต่างกันแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้อง ใจเย็นต่อกันให้มาก หนักนิดเบาหน่อยขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะก็พยายาม ปรับความเข้าใจกันอยู่เสมอเมื่อต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ อย่าละอย่าละเลยนะการดูแลเอาใจใส่ เพราะว่าเป็นคนรักกันก็ต้องหมั่นเติมความหวาน เติมความห่วงใยให้กันและกันอยู่เสมอนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ